ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ตื่นมาวันนี้ค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างเป็นวันพระนะคะ วันนี้ค่ะวันพระแปดค่ำค่ะ อีกไม่กี่วันก็ออกพรรษานะคะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่งานบุญออกพรรษาค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่ได้ผ้าเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นผ้าหน้านางชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะยกขีดชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ลายนี้สวยงามมากเลยค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ราคาที่เบามากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ เศรษฐกิจแบบตึงตัวนะคะ คุณแม่ก็ ค่ะจะบวกแต่เหมือนคุณแม่พูดนั่นแหละปลาทูเข่งหนึ่งนั่นแหละค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นงานเข้าใหม่นะคะ ค่ะสวยมากเลยค่ะ ผืนนี้ค่ะ นกยุงค่ะ นกยุงแล้วก็ปลาเงินปลาทองนะคะ ค่ะเกี่ยวก้อยกันค่ะ แล้วก็มีผ้าทิศด้วยค่ะ ก้อนเมฆด้วยค่ะ มักหมี่ได้สวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ค่ะออกพรรษาเนี่ยค่ะ ลมหนาวเข้ามาเลยนะคะ คุณแม่ก็เป็นหวัดค่ะ ไอค่ะ ไอทั้งวันเลยค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานค่ะ สวยมากค่ะ นกยุงค่ะ ค่ะ นกยุงปลาคาบค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท ห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ ปกติผ้าพวกนี้จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันตึงตัวค่ะ บ้านของแม่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นคนสุรินทร์ค่ะ นี่ก็เตรียมอพยพกันอีกแล้ว จะมาครั้งที่สองอีกแล้วค่ะ ค่ะ เดือดวันไปตลอดแหละค่ะ อันนี้ก็พื้นผ้าเป็นสีม่วงนะคะ เป็นม่วงค่ะ ม่วงอันนี้ค่ะ ม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ลายหงส์สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ลายหงส์สวยมากเลยค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่น สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ลายหงส์ค่ะ เป็นชายคุยหน้านางนะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ อ่า งานนี้เป็นงานเข้าใหม่นะคะ ลายหงส์นะคะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณแม่บวกห้าสิบบาท ค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนี่ก็นกยุงค่ะนกยุงลำแพนนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะงานค่ะงานสวยงามมากค่ะ อ่ะผืนผ้าผืนนี้เป็นสีม่วงชมพูนะคะอันนี้นกยุงลำแพนค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานค่ะช่วงค่ะช่วงออกพรรษานี่ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ปลาคาบค่ะปลาเงินปลาทองนะคะ ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะเป็นราคาที่ย่อมเยาวมากค่ะเป็นราคาที่ถูกมากนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนี่ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคานี้ก็เป็นราคาที่ถูกมากนะคะเป็นราคาที่เอื้อมมือถึงค่ะราคาถูกมากค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้กวางค่ะผืนกวางเนี่ยนี้ค่ะกวางเหลียวหลังนะคะมีเสน่ห์นะคะกวางเหลียวหลังนะคะ ค่ะใส่ไปแล้วมีเสน่ห์มีมงคลแก่ตัวท่านนะคะกวางเหลียวหลังเป็นเป็นเป็นกวางมีมงคลนะคะ ค่ะมีเสน่ห์ค้าขายดีนะคะ ค่ะกวางเหลียวหลังนี่ค่ะกวางเหลียวหลังค่ะเห็นไหมค่ะฝูงสัตว์กวางเหลียวหลังสวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะสวยงามมากค่ะ กวางตัวเล็กๆค่ะเขาเรียกว่ากวางเหลียวหลังค่ะ ค่ะมีเสน่ห์นะคะท่านไหนจะเอาไปใส่ก็มีเสน่ห์ในตัวค่ะ ค้าขายดีค่ะใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบค่ะ ถึงจะเป็นหุ่นกวางก็ก็ดีทั้งนั้นนะคะกวางเหลียวหลังนี่ค่ะ ค่ะค้าขายดีมีเสน่ห์นะคะ ค่ะกวางเหลียวหลังหุ่นกวางเหลียวหลังนี่ค่ะเพราะว่ามันเป็นไอ เป็นรูปนามประธรรมเก่าค่ะเป็นกวางเหลียวหลังนี่ค่ะเป็นมงคลนะคะ อันนี้ก็ นกยุงค่ะเกี่ยวก้อยกันสวยงามมากเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ นกยุงก็สวยค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ งานนี้สวยงามมากค่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะหน้านางไปอยู่ตรงไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ลายราชสีห์นะคะ ลายสิงห์ค่ะ ลายสิงห์ ค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอยกจิบลายลูกแก้วค่ะ ค่ะชายคุยนี่ค่ะ หน้านางค่ะ ไปอยู่ตรงไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะ ท่านไหนจะออกรถป้ายแดงหรือขึ้นบ้านใหม่ก็เสริมสิริมงคลก็คือเป็น ค่ะเป็นตัวนี้เป็นตัวของตัวยันนะคะ ค่ะมาอยู่ในผ้าไหมก็คือเขาเรียกว่าหน้านางค่ะ ค่ะปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายสิงห์ค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แอดไลน์กับคุณแม่นะคะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ